อ๋อ อะไรอะไร คนมากอ๋อร้านหมูสะเต๊ะร้านหมูสะเต๊ะอืมโอเคแค่นี้ แค่นี้ ครับ ฮัลโหลฮัลโหล เอ้า อืม อืมอืม เอ้าไป ไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่บ้านเอ้า ไปต่างจังหวัด เอ้า ลืมแล้วลืมแล้ว อันนี้วันหยุด เอ้า ต้องกลับไปไกลอ่ะเลยอ่ะ เอ้าเลยมาแล้วเหรอเลยบ้านมาแล้วเหรอ เอ้า โอ้โห เล็งเลย อืม อืม คุยกับเด็กมากอืมฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหลเป็นไร ไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงาเหงาอืม